สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ถนนต้นทองอุไรนะคะ ที่บ้านอีหล่ำค่ะอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ปลูกต้นทองอุไรไว้สองข้างทางเลยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็โปร่งนะคะ สดใสมากค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศวิวถนนด้วยกันค่ะ
บันทึกวิดีโอไป ชมวิวธรรมชาติ สองข้างทางสบายดี ไปกับเราดูฟ้า ท้องฟ้าวันนี้ใส ต้นไม้เขียวสดชื่น ความสุขล้อมรอบตัวเที่ยวไปทั่วถนน รถยนต์มากมาย ทางยาวไปสุดสาย เห็นทางไว้ใจได้ เราจะไปด้วยกัน บันทึกทุกอย่างไว้ มีภาพให้ดูกัน ทุกข้างทางงดงามเที่ยวให้สุดใจเรา รถยนต์มากมาย ทางยาวไปสุดสาย เห็นทางไว้ใจได้ เราจะไปด้วยกัน บันทึกทุกอย่างไว้ มีภาพให้ดูกัน ทุกข้างทางงดงามเที่ยวให้สุดใจเรา รถยนต์มากมาย ทางยาวไปสุดสาย เห็นทางไว้ใจได้ เราจะไปด้วยกัน ท้องฟ้าเป็นสีน้ำต้นไม้สีเขียวเข้ม ผ่านภูเขาและฟ้า ความสุขเรามาพบ ท้องฟ้าเป็นสีน้ำต้นไม้สีเขียวเข้ม ผ่านภูเขาและฟ้า ความสุขเรามาพบ หากจนมากมาย ทางยาวไปสุดสาย เห็นทางไว้ใจได้ เราจะไปด้วยกัน รถยนต์มากมาย ทางยาวไปสุดสาย เห็นทางไว้ใจได้ เราจะไปด้วยกัน รถยนต์มากมาย เราจะไปด้วยกัน รถยนต์มากมาย